เรตติ้งปังพุ่งไม่หยุดฉุดไม่อยู่กันไปแล้วล่ะค่ะสำหรับละครจากทางช่องวัน ตามหารักที่เธอลืม ที่งานนี้เขาได้จับคู่พระนางสร้างเคมีหยุม อย่างแจมรชตะและน้องเบสรักษ์วนีย์มาประกบคู่กันเป็นครั้งแรก เรื่องแรกที่คู่กันของแจมเบส ก็ปังปังปังทะลุไปเลยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ฉลองปิดกล้องกันไปที่ริมทะเลพัทยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ โดยล่าสุดน้องเบสก็ได้อวดภาพเซตใหม่ทั้งไฉไลทั้งแซบในชุดว่ายน้ำริมสระแฟนๆต่างพากันเข้าไปกดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมน้องเบสกันเยอะมากเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังได้เปิดเบื้องหลังของภาพเซตนี้ว่า คนหลังกล้องที่เป็นตากล้องก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นพี่พระเอกที่คอยช็อต feel น้องเบสอยู่ตลอดเวลาอย่างพี่แจมนั่นเอง โดยน้องเบสก็ได้เขียนข้อความในคลิปเบื้องหลังนี้ด้วยค่ะว่า รักษาไว้นะ ผู้ชายที่ถ่ายรูปชุดว่ายน้ำให้เราออกมาแบบเซ็กซี่สุดๆ